หัวข้อ สี่จุดสาม นะครับ เป็นคอมเพรสเซอร์ที่ใช้หลายลูกสูบนะครับ เพื่อที่จะให้ได้ความสามารถ ที่สูงขึ้นนะครับ เพื่อที่ให้ได้กำลังอัตราการ ผลิตนะครับ อัตรา หรือว่า จริงๆเขาใช้ทับศัพท์เลยแหละเนาะ ก็คือเพื่อที่จะให้ได้ capacity สูงขึ้นเนี่ย คอมเพรสเซอร์ก็ถูกสร้างให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ ในช่วง ศตวรรษแรก ในช่วงร้อยปีแรกของการพัฒนาคอมเพรสเซอร์เนี่ยนะครับ ก็ ตัวกระบอกสูบเองเนี่ยก็มีขนาดใหญ่ถึง สามร้อยเจ็ดสิบห้ามิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ทำงานที่ความเร็วรอบ สี่ร้อย รอบต่อนาทีนะครับ คำว่าบอตัวนี้มันหมายถึง หมายถึงนี่ก็ได้นะ เส้นผ่าศูนย์กลางอะที่ถูก คว้านถูกเจาะนะบอนี่มันหมายถึงการคว้านการเจาะอะไรแบบนี้ ก็นี่ครับลูกสูบแต่ก่อนช่วงแรกๆที่เขาสร้างอยากให้ได้ capacity เยอะๆก็ทำให้ ลูกสูบมีขนาดใหญ่ไง ไอ้นี่คือ สามสิบเจ็ดจุดห้า เซนนะครับ ไอ้นี่คือไม้บรรทัดกว่าเลยนะ นึกภาพลูกสูบขนาด ไม้บรรทัดกว่าเนี่ยนะครับ มันจะใหญ่แค่ไหนนะ นั้นผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือว่าชิ้นส่วนเนี่ย มันก็จะหนักนะครับ cumbersome นี่ก็คือเหมือนกับ เกะกะเทอะทะอะไรแบบนั้นนะครับ ทีนี้เพื่อ จะ ให้มันมีข้อได้เปรียบในการผลิตเป็นจำนวนมากๆคำว่า large scale production ก็คือการผลิตทีเดียวเป็นจำนวนมากๆเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะให้ให้มีข้อได้เปรียบ จากการที่เราผลิตเป็นจำนวนมากๆได้ แล้วก็ ให้เราสามารถจะเปลี่ยนอะไหล่ทดแทนได้ง่ายๆนะครับ ลูกสูบสมัยใหม่เนี่ยก็จะออกแบบมาให้เป็นแบบหลายลูกสูบ แล้วขนาดของลูกสูบกระบอกสูบเนี่ย ก็ มีขนาดไม่ใหญ่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ามิลลิเมตร นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ามิลลิเมตรก็ สิบเจ็ดจุดห้า เซนก็ ก็นิดเดียวนะก็ไม่ไม่ได้ใหญ่เท่าเก่าแล้วเนี่ย ลดลงไปครึ่งเลย แล้วก็ให้มันหมุนที่ ความเร็วรอบที่สูงขึ้นแทนนะครับ นั้นเครื่องจักรหรือว่าตัวคอมเพรสเซอร์ที่มันมีสี่ลูกสูบหกลูกสูบแปดลูกสูบเนี่ย ตอนนี้แบบเออพบเห็นได้ทั่วไปแล้วเป็นเป็นเรื่องปกติไปแล้วเป็น common ไปแล้วนะครับ รูป สี่จุดหก นะครับ แสดงให้เห็น คอมเพรสเซอร์แบบลูกสูบนะครับที่ใช้ในอุตสาหกรรมนะขนาดใหญ่นะครับ สร้างนะครับแล้วก็อยู่ใน crankcase คืออยู่ใน ตัว เครื่องอ่ะอยู่ในตัว ตัวเครื่องหรือตัวเครื่องยนต์นะครับ ซึ่งก็ใช้การเชื่อมนะครับ แล้วก็ คอมเพรสเซอร์ ที่ใหญ่ที่สุดของประเภทนี้เนี่ย ก็ จะเหมาะกับ การทำความเย็นที่ มี capacity เก้าร้อย กิโลวัตต์นะครับ ทำงานที่อุณหภูมิลบสิบกับ สามสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ ตัวนี้ถ้าลองเอาไปหาร สามจุดห้าหนึ่งเจ็ด กิโลวัตต์เนี่ย นะครับไอ้ตัวนี้ก็จะประมาณ เอ่อประมาณ สองร้อยห้าสิบ ตันนะครับ แล้วเท่ากับว่าเขาบอกว่าไอ้คอมลูกสูบนะครับ ก็ขนาดใหญ่ที่สุดก็คือเนี่ยทำความเย็นประมาณ สองร้อยห้าสิบ ตันนะครับ นี่ก็ให้ไปดูรูป สี่จุดหก นะ ก็จะเป็น เนี่ยครับ เป็นคอมเพรสเซอร์แบบที่มีลูกสูบหลายลูกสูบนะครับ เป็นไซส์อุตสาหกรรมนะครับ นี่ก็มีกี่สูบแล้วเนี่ย ก็ด้านนี้สี่ ด้านนี้สี่นะครับ ก็เป็นแปดสูบนะครับ